โอเคค่ะ ก็ เมื่อกี้มีสายตัดไปก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรานู่นไงมิวเดินมานู่น เดี๋ยวเราจะไปกินร้านฝั่งนู้นนะ ร้านเดิมเลย มานันอยู่นี่
คือเราดีใจมาก เราจะได้กลับ4 โมง
เดี๋ยวเราจะไปกับมิวนะ มาเร็ว เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะพร้อมกับนี้นะคะ นี่นะ ต้องวิ่งหน่อย โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปจองโต๊ะเลยนะคะ เข้าทางนี้นะ
มิวมาคนเดียวเหรอ นั่งด้วยดิเข้าไปนั่งอ๋อ เฮ้ยมิวมาคนเดียวมานั่งกับมิวดิ
นี่นะ มิวกำลังกินอันนี้อยู่
เขามาไม่เจอแก
เข้าไป นี่นะ
มิวช่วยทานไหมคะ
นี่น่ากิน
เออดีเลยว่าอร่อย
เดี๋ยวขอสั่งก่อนนะคะ
ชิมไหมชิมเปล่า กินหน่อย
นี่นะคะ ก็เกือบจะ
มิว
หมดแล้วดู เจ้าของคือคนนู้นนะ
นี่เขาให้เราทานด้วย
เราก็สั่งไปแล้วนะคะ ก็รอแป๊บนึงนะ นี่นะคะ เราก็ได้อันนี้มาแล้วนะ เป็นเก๊กฮวย นี่ จะลองชิมด้วยนะคะ หอมมาก
ได้จ้ะ หอมกลิ่นเก๊กฮวยนะคะ กินด้วยกันก็ได้ นะคะพิมพ์เขาแบบชอบทานมากนะคะ นี่ค่ะเละมากนะคะ
ซึ่งเละแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สปาเกตตี้ของเรามา นี่ของเรานะคะ อันนี้ของนันนะคะ อันนี้ของมิวอันนี้ของ พีมนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องลากันไปแค่นี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้เราจะมีเป็น แกะพัสดุนะคะ พรุ่ง
วับแปะ
นี้เราจะมีเป็นแกะพัสดุสุ่มสกุชี่แล้วก็สกุชี่คอลเลกชันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย